หอมๆร้อนๆเลยจ้า หอมๆจ้าทุกคน หอมๆจ้าทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์วันทำงานวันแรกนะคะ วันนี้ซุ่มซ่ามเดี๋ยวก็ทำยางนะทุกคน ยางมอไซค์ใช่ไหม เราเอามาก่อไฟ พอเราสลัดทิ้งแต่โดนนั่น เพิ่นถืกกันขาเพิ่น เพิ่นฟ้าวจ่มฟ้าวแล่นหนีทุกคน ดราม่าทุกคน ดราม่าผัวเมีย วันนี้ทำหมูร้อนๆ อันโดนมือแฟนอีกแล้ว ด้วยความที่ว่า เอามันซุเทื่อมันมีอันมือเจ้าของสองมือเนาะ บัดนี้มีสี่มือเนาะทุกคนเนาะ จัด บ่แม่นหยังดอก มันถืก มันอุบัติเหตุ บ่ได้เจตนาค่ะ นางทำหน้าหงิกหน้างอทุกคน อย่างนี้แหละทุกคน หน้าหงิกหน้างอทุกคน หน้าหงิกหน้างอ หน้าหงิกหน้างอ ขายหมูอยู่ไส พรีเซนเตอร์ <laughs> พรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์บ่ยอมขายหมู มันสิได้ขายบ่ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพี้เด้อ มาหาแม่ค้าอยู่พี้เด้อ ทางสิไปวัดพืชเด้อทุกคน อุตสาหกรรมนวนคร ทางจะไปวัดพืชนะ ใกล้ๆ อันเขตปลอดอากรเด้อ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ทางสามแยกสิไปวัดพืชนี่ ฉันก็ไม่รู้ฉันจะบอกยังไง นี่แหละ มาหาแม่ค้าแถวนี้แหละ ข้างหลังเป็นอันกำแพงทอดเทม ข้างหน้าจะเป็นอันนี้นะทุกคน ลานจอดรถนะคะทุกคน ข้างหน้าจะเป็นลานจอดรถนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน สวยงามมากจ้า อันนี้เราก็เข้าสู่แพ็คที่ 2 แล้วนะคะ ได้ประมาณ 150 ไม้แล้วจ้า เด้อ มื้อนี้มีเด็กมาซอย มื้ออื่นนั่นซอยเจ้าของ ใช้ชีวิตผู้เดียวมื้ออื่น พรุ่งนี้อยู่คนเดียวนะจ๊ะ น้ำพริกขายดีๆ เหลือสามกระปุก เบิดแล้ว มื้อนี้ยังสิได้ไปเอาของมาให้ นี่จ้าทุกคน แม่หนูสิเอานี้ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว ถ้าเราแรกๆ ไฟมันแรงใช่ไหม มันจะไม่สวยใช่ไหมทุกคน บัดทีนี้ พอย่างรอบสองอ่ะ ก็เอาพอเฮิมๆ ทุกคน มันก็สิไปผสมกับอันใหม่ มันก็สิพอดี อะไรที่เฮาแก้ไขบ่ได้ เฮาก็ปล่อยไป เพราะว่าเบิ่งจั่งซี้ เบิ่งจั่งซี้ คือจั่งว่ามันสิได้แล้ว ห่าลางไม้ก็บ่ทันได้เด้ มันก็ยังมีเศษหมูดิบอยู่เด้ บัดทีนี้จั่งซี้ เริ่มได้แล้ว แต่ส่วนนี้มันสุกบ่สุก นะ มันก็สิกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจั่งซี้แหละ เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหมูเละ แม่ค้าบ่ได้เปิดอันไฟตู้เย็นแฮงแม่ค้า ตะกี้ใส่เบอร์ 5 เบอร์ 6 กันบ่ เดี๋ยวนี้น้ำแข็งมันก่อหลายๆ นะ มันหยดคักเด้ เพราะว่าประตูมันแตก แม่ค้าก็เลยใส่เป็นเบอร์ 4 เบอร์ 4 อันหมูมันบ่เน่าดอก แต่ว่ามันบ่แข็ง มันสิเป็นหมูเละทุกอันเลย ก็เลยซ้อนๆ กัน มันก็เลยมีข้างๆ ที่บ่ค่อยสุกจั่งซี้ มีข้างๆ บ่ค่อยสุกทุกคน แต่เอาไปไว้กวางก็พอดีแหละ สำหรับคนกินแบบว่าหมูนุ่มไง ไม่กินหมูแข็งนะทุกคน สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวทุกคน สวยๆ แค่นี้ ผู้ใดมาทันฮ้อนก็ได้ฮ้อนเด้อทุกคน ผู้ใดมาทันเย็นก็ได้เย็นเด้อ เพราะว่าถ้าย่างหมูไปนานๆ น่ะ สีมันเปลี่ยน พอสีมันเปลี่ยน ไอ้มันหมูอ่ะ มันก็จะเริ่มแห้งนะทุกคน มันก็จะดูเล็กลงนะทุกคน มือใหญ่ๆ ของใครวะเนี่ย เช้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปทุกคลิปของก้ามกะปู 12345 จ้า และไมโฮมสตอรี่นะคะ ผู้ใดติดตามแม่ค้าสิอันร้อยบอกหวยอยู่ช่องที่ 4 จ้าเด้อ ก้ามกะปู 4 จ้านะ แม่ค้าจะแอบบอกแนวทางนะ ให้ตรงบ่ ฉันก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใด ฉันไม่รู้จริงๆ หวยจะออกตัวไหน ฉันไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน แต่ฉันบอกแค่แนวทางเพื่อนๆ เฉยๆ นะคะ นี่หอมมากเลยทุกคน หอมมากเลยทุกคน เอาดมเบิ้ง ดมเบิ้ง <laughs> เห็นไหมทุกคน งามงาม คนทุกคน เห็นไหม งามงามไหม สวยมากเลยนะคะทุกคน ใครเข้ามาดูคลิปนี้ขอให้มีความสุขมากๆ นะ และทุกคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนเด้อ ขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละทุกคน คันมันหลุดสิเฮ็ดจั่งซี้ อันมือล้างแล้วนะทุกคน มือล้างแล้วนะ ใส่ถุงมือบ่ได้ มันอันมาย่างเตาจั่งซี้ มันฮ้อนแข่งกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ